หาที่หลบร้อนกันดีกว่า <laughs> เราไปหลบป่ากันดีกว่า หาที่หลบร้อนช่วงนี้หน้าร้อนๆอย่างนี้นะคะ เราจะไปหาของป่ากันค่ะ เราจะไปหามะกุกเลื่อม <laughs> ทางเดินไปหามะกุกเลื่อมนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศมันร้อนเนาะ น้ำก็แห้งขอด แต่ก็ยังมีน้ำอยู่บ้าง ตามลำห้วยแบบนี้นะคะ เข้ามาเจอทางแยกสองทางทางนี้กับทางนี้ไม่รู้จะไปทางไหน เลือกไปทางนี้
โอ้ทางนู้นไม่น่าจะใช่ว่ะทางนี้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ทางโน้นน่าจะใช่
ไปผิดทางก็กลับมา มาทางนี้ มันบอกมี จี พี เอส เขาเลยโลปากันแบบมัวๆ แต่ขอฮือกลับบ้านถูกทางก็พอละ เวลาที่เรานะคะ เข้าป่าแล้วเราหลงทางนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ขุนเขาแห่งใดก็ตาม เทคนิคของเราคือ
หน่อไม้
เราจะเดินตามกระแสน้ำที่ไหลลงอ่ะ เขาห้องหล่องห้วย เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้ว เรายังไม่เจอมะกุกเลื่อมนะคะ เราต้องนั่งพักกันก่อนนะคะ
ปลามันไปแหม
แถวๆนี้ต้นเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์จะค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ต้นเมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ เดินทางกันต่อเรา
ทางพักแม่ทางพักหนัง
ตามล่าหามะกุกเลื่อมกันต่อเรา
นั่นก็
ทุกคนเราเจอเก๊ามะกุกแล้วนะคะ
นี่
นี่ค่ะ นี่คือต้นมะกุกเลื่อม ไหน
นี่
หน้าตามันเป็นยังไง
นี่
ฉันขอดูหน่อย
นี่
โอ้โห
เอา
นี่คือสิ่งที่เราตามหา โอ้ เจอแล้ว
ให้เราไปเอาเลย
นี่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  อันนี้ อันนี้อ้าว
อันนี้แก่ไปหน่อย
นี่นี่นี่ มันแก่เหรอ นี่นี่ เอาเลย
เอาดิ
เขาจะเอาไปต้มหรือว่านึ่งกับน้ำพริกนะคะ อันนี้ออกกันเป็นแพรเลยค่ะ งามด้วยนะ เนี่ยออกกันเป็นแพรเลย วิธีการเก็บก็ง่ายๆ แค่เด็ดเด็ดเด็ดค่ะ อืม นี่ไง เนี่ยออกกันเป็นแพรเลยตรงเนี้ย ออกเยอะเลย เจออีกแล้วสองแง่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหมากกุกเรื่อมนะเจ้า นู่นเพื่อนไปนู่นละ นู่น เพื่อนไปสักไกลเลย มันร่มรื่นจริงๆนะในป่า ร่มรื่นมาก ไม่ต้องกลัวร้อนเลย ที่ใดมีป่าเยอะๆ ที่นั่นคือร้อนไม่ร้อนนะคะ น่ายน่าย
นี่
อาหารป่า อยากกินเวลาไหนก็เข้าป่าค่ะ
คนกรุงเทพหรือชีวิตนี่
ขุดใหญ่เลยนะหลอน
เอามานี่นี่เจ๋งแบบนี้เจ๋ง
อ่าแบบนี้จริงเหรอ
อืมแก่เกินไปก็ไม่จี้ลอย
บางอันก็เริ่มแก่ บางอันก็อ่อน บางอันก็เล็กเกิน เนี่ย อันนี้อันเล็กเกิน อันนี้พอกินได้ อันนี้ก็พอกินได้ แต่อันนี้จะเริ่มแก่ละ เลยค่ะ หักออกมาเลย ทุบ อืม เนี่ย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 ดูสิ
อยู่หาตรงนั้นดูเอามา
มันแบบ มันปะเลอะปะเต๋ออ่ะนี่มันต้องเอาแบบนี้ นี่เลยหู
เยอะแยะ
เยอะแยะเยอะแยะ เยอะเลยค่ะ มันมือเลยค่ะ เด็ดเอา เด็ดเอา นี่แหละ อาหารปลอดสารเคมี ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะ เพราะมันอยู่ในป่า ออกตามธรรมชาติ อ่ะ เอาใส่ในถุงปุ๋ยได้เลยค่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะ เหงื่อแตกไปบ้าง จบภารกิจตามล่าหามะกุกเลื่อมเลยค่ะสวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบา ย
<laughs>